สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารสวรรค์เนาะเมื่อนี้เขาก็อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอามาหน้าสามมื้อแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมุงหลังคาแล้วเพิ่นก็สิปูแป้นปูก่อนเนาะ ปูแป้นอะไรพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะเพิ่นปูแป้นมุงบดปูฮอดใช่แล้วเนาะก็ เดี๋ยวจะพาขึ้นเบิ่งฮอดทั้งเทิงพี่น้องมื้อนี้เนาะตอนนี้จะเพิ่นกำลังปูแป้นกันอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิมีลมเนาะก็ลมเริ่มว่าสิหนาวมาอีกบ่จักสิมีลมเมื่อวานนี่บ่มีลมแต่ก็แดดอยู่แต่ก็มีลมเนาะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสคือเก่าหั่นแหละอยู่นาเนาะ บ่ได้ไปไสว่าจะไปแย่ไข่มดแดงไม้ก็บ่ได้มีพี่น้อง <laughs> ไม้บ่ได้ถือมาจากบ้านไม้หามีอยู่บ้านตัดมาจากบ้านบ่าวลาวเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ถือออกมานานํก็เลยบ่มีไม้แหย่ไข่มดแดงมื้อนี้อยากกินไข่มดแดงอยู่แต่ก็บ่ได้แหย่เนาะแถวเที่ยงเฮาก็มีหางหลายหางอยู่ได้ บ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะมื้อนี้เฮาจะพาไปเบิ่ง วิธีปูแป้นปูเถียงนาเนาะเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง คุณเนาะพี่น้องเพิ่นมุงหลังคาเถียงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงบัดนี้ เนาะเทียนพาขึ้นเทิงเทิงเถียงเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเทิงเถียงเพิ่นกำลังปูแป้นเถียงนากันอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้มื้อหัวสิกินข้าวกับหยังมื้อนี้ก็ได้ น่าสิซ่อนปลาซิวก้อยกินเนาะ งัวที่เพิ่นออกลูกงัวแม่ที่ออกลูกว่านี่ค่ะ ที่มันหลักออกลูกอยู่กลางป่าค่ะ เพิ่นหาลูกเพิ่นห้องอยู่เจ้าเพิ่นเอาลูกเพิ่นไปเชื่องใส่ ห้องบ่เห็น นี่แหละต้นนี้แหละย่างลบไปลบมา นี่เพิ่นออกลูกเมื่อวานนี่ ย่างลบไปลบมาอยู่หาลูกจะเอาลูกไปเชื่องใส่ แล้วก็หาเสื่องเองแล้วก็หา เอ้ย แดดแท้เนาะ จะนักกระลกน้องอีแล้วนี่ไปสอนปลาซิวแล้วปะนี่ มาก้อย เอาลูกไปเสื่องอยู่ไสหาหอบหาหอบ เถียงนา เถียงนาพระสุข บักบุ้มอีดำ อยู่พี่วัด บอกแง่มเพิ่นบ่อยู่เนาะแต่เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิมาอันนั้นเฮ็ดซอยอยู่เพิ่นบ่อยู่ไปหาเผาถ่าน เผาถ่านคาย บักม่อม ม่อม เออเออ ม่อมเอ้ยน่ะเฮ็ดช่างนะ เฮ็ดเพียงนะเฮ็ดเพียงนะอืมมานี่มานี่ อีดำ อีดำบักม่อม บักบักการ แผ่นอันนี้เรือแผ่นหนึ่ง แผ่นมุงหลังคา ขึ้นเทิงเทียงก็ ไม่ไกลอึ๊บ โอ้ ขึ้นเทิงเทียงก่อนเด้อ อึ๊บ ขึ้นมาทางเทิงเทียง อึ๊บ นี่ ขึ้นมาหอดเทิงเทียงแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปซะนั่นแหละวนวายยันเทียง นี่ ทางเทิงมัน ได้จากแพนแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวหน่อยจะสิลงไปหาสอนปลา สอนปลาซิวอยู่ อาโก้ยยังได้สิขาดเนาะ แต่คือสิบ่ได้ใส่คาง่ายนะมั้งคือสิปูแป้นไว้ก่อน เดี๋ยวไป อืม อยู่เทิงเทียงได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปทางนั้นมีแต่แบ่ ห้าลูกลงว่ากันได เป๊ะตกตารางเป๊ะ คุณเนาะทุกคนกำลังแก่ไม้แป้นปู มาปูเทียงนาแหละพี่น้องเอ้ยเอาอยู่เทิงคุณนะ อันนี้เป็นแป้นไม้พอกเนาะต้นพอกอะไรพี่น้องเอ้ย เนื้อมันสีสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ คุณเด้มาเขาก็ได้แซงแทงแล้วแหละปึ้ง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  นี่อันนี้ก็เรือแผ่นหนึ่งเนาะ เรือแผ่นหนึ่ง เซม บันเล่าอันนั้นก็น่าสิ คำตั้งเสานะหันสองสามเสาเพราะว่าเขาสั่งเสามาเลยเด้ บ่แม่นสั่งดอกให้อันพอบ่แงบเพิ่นถากให้นะ ถาก พอมันเป็นเสาเสากลมบ่หรือเสาหยังเสามันขดให้เราถากให้มันสิมา ฝังดินไว้แถวนั้นให้มันจ้องเที่ยงเขาเวลาลมมามันจะสิได้ สิได้บ่ติงเนาะ เวลาลมมามันสิบ่เป็นตาย้านปานใดเด้ สี สีแผ่น เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างก่อน ลงไปเบิ่งไม้แป้น ออกเด้อดำเพื่อประกาศนอนเถอะนะ <laughs> นอนเหยียดเอวค่ะกะลี เราจะที่ป้อนขึ้นตั้งนั้นแหล้วเนาะ ป้อนขึ้นก็คือแบบว่า เอาไม้สอดขึ้นนั่นแหละ สอดขึ้นสอดขึ้น ไม่ พ่อบ่เจ้าวะ
สบายดีพี่น้อง
บ่เราบอกสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่เคยกาสบายดีพี่น้องเพิ่นว่า
หมดขนาดเลย
นักบ่ สอดขึ้นเลยเลย
สัตว์
นะตอนนี้ทุกคนกำลัง สอดไม้แป้นปูขึ้นมาเนาะ มีทั้งสั้นมีทั้งยาว บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ ไม้นี่คือไม้พอกเนาะพี่น้องไม้ต้นพอก แล้วบ่ฮู้ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นต้นนี้หยัง นั่นเด้ ทางนั้นเรากำลังปูได้สำนั้นนะ ปู งัวอยู่กับเดิน กินหญ้าตากแดดอยู่ ตอนนั้นก็หลอกหาลูกหลอกไปหลอกมาหลอกไปหลอกมาจะเอาลูกไปเสี่ยงเลย ถิ่มมันไว้อยู่ป่าก็นอนเฉยแล้วลูก ตอกตะปู ปู ปูถี่กันน่ะนี่ ถี่เติบอยู่เนาะ เรียบร้อย มันค้านมันห่าง ห่าง เถียงนาเถียงนา โอ้หน้าดำดำ คนหน้าดำหมด คนหน้าดำคนหน้าดำ โอ้ รึมรึมรำ ตกแล้วเนาะ เจ้าตกเลี้ยวลงไปทางน้ำผัดคักได้เนาะ มีน้องน้ำ น้องเอ็ดเลดไว้บอกเรียง ขึ้นไปอีก
มึงคนตัดนะ
พาแล้วประมาณ ถึง นี่ กำลังได้น้อยสำนันแหล้วเนาะ ทางนั้นกำลังตัด จะจังมือแล้วจังสิปูแล้วนี่อันนั้นน่ะก็สงสัยบ่พอดอกไม่แป้นค่ะ นั่ง กำลังสิเที่ยง ทางผู้สิเป็นเทียงเก่าพูนวางไว้เข้า คือบ่พอดีสิบัดนี้ นายช่างนายช่าง จับเลื่อยคัตตะปะหวดอยู่
ช่างจำเป็น
<laughs> ชักบัวชั่วแล้วเจ้าดิ <laughs> งัว ทั้งนั้นเรียกไปคือดินข้าวคนโพนอยู่ไงหน้าดันใหม่เนาะ เคยกลางมันกำลังตอกตะปู ก็เทียงก็ได้ เพื่อนหยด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  มื่อนี้ค่อนข้างสิล้มเนาะมื่อนี้ล้ม ไม่แป้นมันบางตายามันหัก อันนี้นายช่างใหญ่ <laughs> นายช่างใหญ่ <laughs> อันนั้นมือจำเป็น <laughs> มือทดลอง ทดลองยาเบื่อหนู ค่อยกลับมายืดเบิ่งก็ได้ บางนี้มันเย็นได้พี่น้องลมมัน ลมมันโล่งดีเนาะลมมันทางไปทางมามันเย็นเย็น ธรรมกาศร้อนนี่มาอยู่ตรงนี้พอดีลมเย็นขนาด บางช่วงบางตอนก็ได้ยินเสียงลมบุ่นบุ่นบุ่นเนาะ มันคือว่ามันมันบ่พอดีก็ตัดออกเนาะ ตัดให้มันพอดี มื้อนี้ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องใกล้สิเที่ยงแล้วสิข้อยก็สิไปหา แนวอยู่ในกินได้บัดนี้ ลมพัดวุ่นๆ เดี๋ยวผู้แหละมื้อละปูแล้วจะสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ลงไปทางล่างก่อนบัดนี้ไปหาสอนกุ้งสอนซิวก่อน ปู อยู่บ้านนอกเขา อันนี้เนาะพี่น้องทุกคนกำลังพากันปู แป้นปูเนาะหลังจากที่มุงหลังคาเทียงเรียบร้อยเพิ่นก็พากันปูแป้นอยู่ แต่ก็ยังบ่ได้หลายดอกได้น้อยหนึ่งเนาะเฮาก็สิไปหาสอนกุ้งสอนซิวเฮ็ดอยู่ให้กินถ่าจุเพิ่นแล้วจุเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนพี่น้องสบายดีสวัสดีขอบอกขอบใจขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจตลอดตลอดมาเนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคน